รถสวยใช้งานดีระบบไว ราคาเบาๆ แนะนำคันนี้เลยครับ Doosan D H ห้าสิบห้า คันนี้ออปชั่นครบๆไปเลยครับ บุงกีใหม่ๆ สลัก สี่สิบห้า มิล และที่สำคัญได้ลาย piping ต่อหัวแยกหัวสว่านให้คุณลูกค้าได้ทั้งหมดเลย อาร์มยาวตักขึ้น หก ล้อได้แบบสบายๆ ช่วงล่างนะครับ สังเกตได้เลยว่าคันนี้มีเกียร์ยางมาให้เรียบร้อย ช่วงล่างแท็กเหล็ก มูลค่าอย่างน้อย สามถึงสี่หมื่น บาทครับคุณลูกค้า อันนี้แถมให้ไปเลยครับฟรีๆ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ตู้เก๋งสภาพเดิม control ระบบน้ำมัน body สวยเดิมครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดมองหาอยู่เข้ามาทดลองขับได้ที่ สองรถสวยพานทองชลบุรี คันนี้ราคาขายเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน ซื้อตอนนี้ส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อน และคุณจะไม่พลาดรถขุดคันนี้นั่นเอง ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อนๆ พี่ๆ จะได้รับชมไปด้วยกันครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ